มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรับฟังสรุปการขับเคลื่อนงานกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยทั้งด้านทุนการศึกษาและสวัสดิการ กิจกรรมเสริมทักษะและด้านสุขภาวะทางกายและใจ ตลอดจนการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม เพื่อบ่มเพาะอัตลักษณ์บัณฑิตราชภัฏให้มีทักษะนักคิด นักสื่อสาร นักประสานและนักสร้างนวัตกรรม ในช่วงบ่ายรับฟังสรุปผลด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่บูรณาการการจัดการเรียนการสอน งานวิจัย งานบริการวิชาการ และการพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างประสานสอดคล้อง ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ พ.ศ. 2547 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งคณบดีทั้ง 5 คณะ 1 วิทยาลัยได้น้อมนำสู่การปฏิบัติจริงให้เกิดผลสำเร็จผลลัพธ์ที่นักศึกษา ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ณ ตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน อาทิโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากโคนเนื้อ โครงการยกระดับการผลิตและพัฒนากำลังคนเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมเป็นต้น ทั้งนี้องคมนตรีได้สอบถามพูดคุยและให้คำแนะนำการดำเนินโครงการต่างๆด้วย องคมนตรีเป็นประธานปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงจังหวัดตาก พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 5 ณ อาสมบ้านแม่ระเมิงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มีพระภิกษุสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการ 73 รูปซึ่งวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารและวัดศรีโสดาพระอารามหลวงดำเนินการเพื่อพัฒนาศักยภาพพระธรรมจาริกให้มีความรู้ความสามารถในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนและกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่สูงของไทยซึ่งภารกิจของพระธรรมจาริกดำเนินต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2508 จนถึงปัจจุบัน การฝึกอบรมประกอบด้วยภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และภาคปฏิบัติภาคสนาม ได้ออกปฏิบัติศาสนกิจในพื้นที่เขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนและตาก ทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนานำชุมชนสวดมนต์ภาวนา เยี่ยมสงเคราะห์ผู้ยากไร้ และร่วมพัฒนาศาสนสถานในพื้นที่ทุรกันดารเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่สูงอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติอย่างยั่งยืน กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2568 ที่ทัณฑสถานหญิงกลางพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเกี่ยวกับงานราชทัณฑ์มาอย่างต่อเนื่องทรงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง ทั้งด้านสวัสดิการการคุ้มครองสิทธิ์ส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อการกลับคืนสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรีและทรงก่อตั้งโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเมื่อปี 2549 ทรงมุ่งเน้นการสร้างโอกาสและให้กำลังใจแก่กลุ่มที่ก้าวพลาดในชีวิตโดยเฉพาะผู้ต้องขังสตรีเด็กติดผู้ต้องขังเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดและผู้ขาดโอกาสอื่นๆในกระบวนการยุติธรรมสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อกระทรวงยุติธรรมและงานราชทัณฑ์ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับสากลที่รู้จักกันในชื่อ Bangkok Rules หรือข้อกำหนดกรุงเทพ คณะบุคคลและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังคณะบุคคลและประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมียอดสะสมผู้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วกว่า 200,000 คนซึ่งทุกรายจะได้รับพระฉายาลักษณ์หรือภาพพระโกศพระบรมศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทไว้เป็นที่ระลึกด้วย อันหนึ่งในวันที่ 5 ธันวาคม 2568 มีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำนักพระราชวังแจ้งปรับเวลาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นเวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาโดยจะปิดจุดคัดกรองในอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานในเวลา 13 นาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2568 และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2568 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
ดาวเด่นซีเกมวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก